สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดู ห้องชุดนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ อยู่บ้านคลองเลียง บ้านคลองเลียงตรงนี้ก็คือถ้าออกไปตรงนี้ก็ออกไปที่ สี่แยกลงต้ม ออกตรงนี้ก็ออกไปทางที่จะไปโรบินสันได้นะครับ ถ้าตรงไปนี้ก็ออกที่ วิไลเกษตรครับผม บ้านคลองเลียงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ตึกตรงนี้เลยครับ ห้องชุดห้องแถวตรงนี้เลยครับที่จะขาย มีทั้งหมด 3 ห้อง พื้นที่ 63 ตารางวา มีคนเช่าเต็มหมดครับ แต่ว่าเจ้าของจะขาย ในราคา1,200,000 บาท ถ้าใครสนใจติดต่อมาเลยครับ 0942653530 นะครับ ห้องชุดราคานี้ผมบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอน 100% อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีทาวน์โฮม แล้วก็บ้านจัดสรรด้านในนะครับ มีทาวน์โฮมเพื่อนบ้าน แล้วก็มีห้องเช่าอยู่ฝั่งนู้น ถ้าไปตรงนี้ก็ออก บายพาสออกไปที่ไปเที่ยวโรบินสันไปอะไรได้หมด ไปตรงนี้ก็ออกสี่แยกลงต้ม นะครับ เข้าไปนี้ก็มีบ้านจัดสรรห้องพักห้องเช่าเต็มไปหมดเลยครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้องแถวห้องชุด 3 ห้อง 3 คูหา แต่เป็นโฉนดใบเดียวกันเลยครับ 63 ตารางวา จะขาย1,200,000 บาท ถ้าใครพร้อมจบมาเลยครับ แล้วก็เป็นสูงกว่าระดับถนนน้ำไม่ท่วมแน่นอน นะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อผมมาเลยครับ 0942653530 ผมบอกเลยว่า อาคารนี้ไปเร็วมาเร็วแน่นอนเพราะราคาถูกมาก 63 ตารางวา 1,200,000 บาท ถ้าใครพร้อมจบรีบโทรมาครับ 0942653530 นะครับ เดินทางสะดวกสบายออกไปนี้ก็คือลัดออกไปที่ บายพาสออกไปโรบินสันดูโฮม ออกไปนี้ก็ออกไปที่สี่แยกลงต้มเดินทางสะดวกสบายแน่นอน เข้าไปตรงนี้ก็คือเข้าตัวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิก็คือไปที่วิไลเกษตรโรงพยาบาลชัยภูมิ เดินทางใกล้ๆเลยครับ นี่ครับห้องชุดนี้เลยครับ มีเพื่อนบ้านอยู่รวมกันนะครับ แล้วก็สูงกว่าระดับถนนนะครับ สูงกว่าระดับถนน ถนนอยู่นี่ก็คือทำสูงกว่า แล้วก็เป็นห้องพักห้องเช่า ราคานี้ถ้าทำตอนนี้ก็ทำไม่ได้ครับ พร้อมที่ดินครับ1,200,000 บาท ทำตอนนี้ก็หมดเป็นล้านครับนะครับ อาคารเนี้ยผมบอกเลยถ้าทำตอนนี้หมดเป็นล้าน แล้วที่ดินอีกเท่าไหร่ไม่รู้ครับ ที่ดินอยู่ในอำเภอเมือง ราคานี้คือถูกที่สุด ถ้าใครอยากจบพร้อมจบรีบโทรมาครับ 0942653530 ใครอยากเป็นเจ้าของห้องแถวห้องเช่านะครับ ซื้อแล้วให้คนเช่าต่อได้เลย เพราะมีคนเช่าอยู่แล้วนะครับ เสื้อผ้าตากอยู่เนี่ยมีคนเช่าอยู่แล้ว เก็บรายเดือนได้เลย หรือมาซื้อแล้วก็ถ้าจะทำเองอยู่เองก็ให้คนที่เช่าออกไปได้เลย ไม่มีสัญญาผูกมัดใดๆ เพราะเป็นเจ้าของใหม่สามารถเข้ามาอยู่ทำกินได้เลย รีบโทรมาครับ 0942653530 ออกเร็วแน่นอน 1,200,000 บาท ได้ทั้งหมดที่เห็นนี้เลย ทั้งหมดที่เห็นนะครับ ได้หมดเลย โฉนดพร้อมโอนไปเลย ถ้าใครอยากได้เป็นเจ้าของตึกอาคารพาณิชย์ อาคารห้องแถว ผมแนะนำแปลงนี้เลยครับ อยู่ในตัวอำเภอเมืองชัยภูมิ เดินทางออกไปแค่นี้ครับ 200 เมตร ถึงบายพาสเส้นไปโรบินสัน 200 เมตร ถึงสี่แยกโรงต้ม ไปอำเภอแก้งคร้อ ไปอำเภอบัวใหญ่ เดินทางสะดวกสบายเข้าอำเภอเมืองไปทางนี้ โอเค ขอบคุณครับ